ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมานี่แหละครับ มองนี่แหละครับนี่มองสะพานข้ามแม่น้ำชี นะครับ เออข้ามไปอำเภอเสลภูมิครับนี่ นะครับหรือว่าสะพานบ้านท่าสะแบงพี่น้องนะครับมองเก้ามองพาพี่น้องมามื้อนั้นแหละครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอีกรอบนึงครับ มาเกาะติดสถานการณ์น้ำว่าสิน้อยหรือสิหลายครับมามื้อนี้ครับ มาครับสิพาพี่น้องเลาะขึ้นไปเบิ้งครับ มาครับตามมาครับ นะครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่สะพานข้ามแม่น้ำชี นะครับข้ามไปอำเภอเสลภูมิครับนี่ ครับถ้าเขาไปนี่ไปอำเภอเสลภูมิเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มองผมยืนอยู่นี่เป็นบ้านท่าไข่ครับบ้านท่าไข่ นะครับอยู่ฝั่งอำเภอเสลภูมิ ถ้าข้ามไปทางนั้นข้ามที่ไปทางนั้นมันเข้าไปตัวเมืองร้อยเอ็ดครับนั่น ในจังหวัดร้อยเอ็ดข้ามไปนี่ครับข้ามแม่น้ำชีไปนี่ครับ นี่อยู่แถวนี้บ้านท่าไข่ครับนี่ เอาพาพี่น้องเกาะติดสถานการณ์น้ำอีกมือหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมาครับ พาพี่น้องเลาะมาเบิ่งครับมามื้อนี้น้ำไหลนะพี่น้องเด้อ นะครับนี่โยสะพาน ท่าสะแบงนะครับนี่ มาครับมาเมื่อนั้นบ่ท่านหลาย มื้อนี้หลายแล้วครับนี่ นะครับสำหรับหม่องนี้เป็นทาง ทางไอ ทางกลับรถใต้สะพานเพิ่นไปบ่ได้แล้วครับนี่ นี่ครับนี่แหละลงไปนี่ละเป็นทางกลับรถเพิ่นนะครับใต้สะพานแต่ว่าไปบ่ได้แล้วครับ เอา ยับลงมาเบิ่งละลอน้ำครับ นี่แหละครับน้ำซี่ครับนี่โยสะพาน บ้านท่าสะแบง นะครับนี่สะพานท่าสะแบงเอิ้นครับนี่ สะพานข้ามแม่น้ำซี่ท่าสะแบงครับนี่ น้ำยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ น้ำหลายกว่าเก่า นะครับนี่มองไอ้ อันนั้นแม่ได้ไหม มองทางกลับรถนั่นมองเหล็กมันเฮ็ดอ้อมไว้นั่นน้ำท่วมเลยไหมพี่น้องเออน้ำลิบแล้วครับนั่น เออมองเหล็กเป็นกั้นไว้เนาะนะเนาะนั่นละน้ำท่วมมันพอดีครับนั่นเห็นบ่นั่น นี่นะครับนี่อยู่สะพานท่าสะแบงครับ เอามาขึ้นมาเบิ้งทั้งเทิงพี่ครับมา ตามมาครับ นี่แหละครับแม่น้ำซี่ครับ จุดพิกัดโย สะพานข้ามแม่น้ำซี่อำเภอ จากร้อยเอ็ดข้ามไปอำเภอเสลภูมิครับนี่หรือว่าสะพานท่าสะแบงครับนี่ มองเก้าละมองพระพี่น้องมาเมื่อนั้นแหละครับ มาเมื่อนี้ บ่คือเก่าครับน้ำไหลก็เก่าครับ เอา พวกนี้เบิกขึ้นไปเทิงพุ่นครับพุ่น นะครับน้ำกำลังไหลมาครับ นี่ยุสะพานข้ามแม่น้ำซี่ ท่าสะแบงครับ พาพี่น้องเลาะเบื้องน้ำอัปเดตสถานการณ์น้ำแต่ละมือแต่ละเว้นครับ อัปเดตน้ำมื้อนี้นะครับณวันที่แปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่น้องเด้อ นะครับ เบิ่งครับเบิ่งปอดผักตบชวา เออไหลลงมาหลายแล้วพี่น้องครับนี่ ผมว่าน้ำเริ่มมาฮอดนี่แล้วครับ เออฮอดสะพานท่าสะแบงแล้วน้ำเริ่มมาฮอดแล้วครับนี่ ว่าหันที่ผ่านๆมานี่อยู่แถวบ้านงิ้วบ้านไผ่ บ้านขวงใหญ่ นะครับ น้ำหลายแล้วครับ สำหรับพี่น้อง บ้านงิ้วบ้านไผ่เฮ็ดหน้ายี่รอซี่มอง หันเริ่มลุยน้ำเกี่ยวเขาแล้วครับเออน้ำมันไหลเขา นะครับมาเมื่อนั้นบ่ท่านมีน้ำด้วยครับเมื่อนี้มีแล้วครับ น้ำท่วมเขาพี่น้องบ้านงิ้วบ้านไผ่ เอองิ้วใต้นะครับเด้อเกี่ยวเขา หนีน้ำแล้วครับนี่ มาครับเรามาเบิ้งนี่ครับนี่ จุดพิกัดอยู่สะพาน ท่าสะแบงครับ โอ้ยน้ำไหลเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เลี้ยวกันไปเทิงๆพุ่น ผักตบชวา ผักจอก กำลังไหลลงมาเป็นปุ่มเป็นงวนมาได้พี่น้องพุ่นเทิงๆพุ่นครับพุ่น แสดงว่าน้ำเริ่มมาแล้วครับ เออน้ำเริ่มมาฮอดสะพานข้ามแม่น้ำซีท่าสะแบงแล้วครับนี่ เอา เพราะว่ามาเมื่อนั้น น้ำมายังบ่ทันถึงกับมามื้อนี้ผมว่าถึงแล้วครับนี่เริ่มฮอดสะพานท่าสะแบงแล้วเด้อ นะครับน้ำครับเออเริ่มฮอดหลายแล้ว นะครับ เอาแต่เขาไปทางนี้ไปในละเอียดพี่น้องครับถัดลงไปนี่ พุ่นละไปทางยโสได้พี่น้องเด้อก็ลงไปนี่ครับนี่ ลงไปในน้ำซีลงไปนี่ครับไปจังหวัดยโส นะครับพุ่นละไปยโสไปลงไปอุบลพุ่นละ นะครับ เอา พาพี่น้องเกาะติดสถานการณ์น้ำอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง มาเมื่อนั้นบ่ท่านหลาย มาเมื่อนี้หลายแล้วครับนี่ อยู่สะพานท่าสะแบงครับเพิ่งผักตบผักปอดไหลยาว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 พี่น้องผลไหลเร็วพร้อมครับผล ต้นเห็นบ่ผล กำลังไหลมากครับผล นะครับ นี่กันเป็นจังซี่ แสดงว่าน้ำกำลังมาฮอดแล้วครับนี่ ก็เห็นผักปอดผักตบ ผักตบชวามานี่ แมนแล้วครับ อ๋อรถไหลขึ้นเอาเด้อพี่น้องเด้อเอา นะครับ มาครับอย่ามาครับ เบิ่งผักตบผัก ตบชวาผักปอด ไหลลงมาพี่น้องเอ้ยพุ่น เออน้ำกำลังมาฮอด แถวนี้แหละผมว่านี่ นี่มาฮอดหลายเติบแล้วนี่ครับนี่ เอา ขึ้นยาวยาว นะครับ นี่ละ ผมว่าน้ำมันยังหลายอยู่ครับทั้งเทิงครับทางอำเภอเชียงขวัญตั้งจังหารน้ำยังหลายอยู่ นี่หัวตะมาฮอดนี่ฮอดสะพาน บ้านท่าสะแบงนี่ละน้ำอยู่เดี๋ยวนี้ เออกำลังสิลงไปหาพี่น้องทางยโสเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับพี่น้อง เออพี่น้องทางยโสทางอุบลหรือว่าอยู่ไก่ริมฟังซี่นั่นแหละ เออกันเขาเหลืองพ่อเจียวกับเจียวเด้อพี่น้องเด้อ เอออย่าเอาไว้โดนเพราะว่าน้ำมันหลาย เออจังพี่น้องบ้านงิ้วบ้านไผ่ที่ผมผ่านมาเมื่อกี้นี่ก็ เกี่ยวน้ำโอ้เกี่ยวเขาลุยน้ำแม่พี่น้อง เออมาเมื่อนั้นบ่ทันมีน้ำเด้ มาเมื่อนี้ได้เกี่ยวเขาลุยน้ำเกี่ยวเขาหนีน้ำแล้วครับ เอา พาพี่น้องเลาะเบิ้งนี่แหละครับนี่อยู่สะพาน ข้ามแม่น้ำซี ท่าสะแบงครับ มาครับย้ำมาอีกครับบางนี้ครับ นี่ครับแต่เขาไปนี่ไปเขตอำเภอทุ่งเขาหลวง แล้วก็เข้าไปในจังหวัดร้อยเอ็ดเส้นนี้ก็ได้ครับนี่ เข้าไปนี่ได้ครับแต่กลับหลังไปนี่เข้าไปสู่อำเภอเสลภูมิ แล้วก็ตรงไปฮอดจังหวัดยโสก็ได้ครับนี่ นะครับ เอา พาพี่น้องเบิ้งน้ำ นะครับ ในลำน้ำซีครับมื้อนี้ครับ เบิ้งครับนี่มองจุดกลับรถเพิ่นครับนี่ น้ำเกือบท่วมเหล็กแล้วครับนี่เหลือหน่อยๆครับ มามื้อนั้นเหลือหลายมื้อนี้ เกือบเป็นท่วมเหล็กครับนี่ อยู่หมองเพิ่นกลับรถใต้สะพานนี่ครับนี่ โอ้ ยังสิขึ้นอีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เออน้ำยังหลายน้ำยังมาอีก นะครับ นี่แหละอยู่สะพาน ข้ามแม่น้ำซีอยู่สะพานท่าสะแบงนี่แหละพาพี่น้องเบิ้ง นี่แหละครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆน้ำกับเขาแล้วครับนี่เขาลอยเฮี้ยนลอยหยังเป็นแล้วครับนี่ นี่ขึ้นมานี่หมดแล้วครับนี่ นี่เรามองกลับรถเพิ่นครับ เออกลับรถใต้สะพาน นะครับ โอ้ยน้ำไหลพี่น้องน้ำไหล เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับที่ค่อยติดตามที่ค่อยให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี สุหมองสุบอนล่ะ นะครับเอามื้อนี้พาพี่น้องมา สะพานข้ามแม่น้ำซีท่าสะแบงคือเก่า นะครับมาเที่ยวก้อนน้ำบ่หลายปานนี้ มาเที่ยวนี้หลายกว่าเก่า เออ นะครับ เอาเลาะไปหันแน่มองนี้แน่ นะครับเอาไม้พี่น้องเบิ้ง นะครับส่งข่าวส่งข่าวไปหาพี่น้องอยู่ทางใต้เป็นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับน้ำกำลังลงไปหลายอยู่ นะครับเออน้ำอยู่ทางเทิงหลาย อยู่ทางใต้ก็ให้ระมัดระวัง นะครับเออเขาพ่อเกี่ยวกับเกี่ยว เออถ้ามันอยู่ใกล้น้ำนะครับ เพราะว่าน้ำอยู่นี่หลายเสียเหลือเกินตามผมเบิ้งเลยนะครับ นี่แหละครับน้ำนะครับนี่ น้ำชี นะครับ อัปเดตสถานการณ์น้ำณวันที่แปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ได้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจังพอกันไหมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแดงบึงพลาญชัยสองแล้วได้อพี่น้องเด้อเอาให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปบังได้นั้นจังคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับช่องแดงบึงพลาญชัยสองนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับเอาหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ